คุณผู้ชมคะช่วงที่ สาม ของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะยังอยู่กันที่ห้างค้าส่ง INDRA SQUARE นะคะ ช่วงที่แล้วค่ะพูดคุยกับคุณบุ๊กนะคะ General Manager ถึงเรื่องราวของการบริหารแล้วก็ภาพรวมกันไปแล้ว ช่วงนี้มีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านอย่างที่แนนได้บอกไว้ค่ะ คุณเบนซ์ปภังกรทัพพะรังสีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งด้วยกัน แต่ต้องถามคุณเบนซ์ก่อนนะคะ ปกติแล้วเป็นคนชอบใช้ของแบรนด์เนมด้วยเหรอคะ
ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม
อ่าฮะ
ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบใช้ของที่เน้นถึงคุณภาพเป็นหลัก
อือฮึ
ครับผม
รู้จักอินทราสแควร์มานานหรือยังคะ
รู้จักมานานแล้วครับผมตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นเลย
อ๋อ อ่าฮะเป็นการช้อปปิ้งที่นี่ครั้งแรกหรือว่าเคยมาก่อนแล้วคะ
อ่าจริงๆก็เป็นครั้งที่สิบสองเลยก็ว่าได้นะครับผม
โอ้นับเลย
นับครั้งเลยครับ
แปลว่าชอบที่นี่
ชอบที่นี่มากครับ
ที่นี่มีอะไรที่ทำให้โดนใจคุณเบนซ์นะคะ
ก็จะมีเสื้อผ้านะครับที่ราคาย่อมเยามากและนอกจากราคาย่อมเยาเนี่ยดีไซน์ก็ยังเรียกว่าสุดยอดจริงๆใช่ครับ
ชอบเรื่องดีไซน์ด้วยนะคะ เห็นมีพวกเสื้อโค้ทอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่ครับมีทั้งเสื้อโค้ทเสื้อสูทเสื้อแจ็คเก็ตทุกอย่างนี่โดนใจผมหมดเลยครับ
อ่าฮะตอนนี้คุณเบนซ์ทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ครับเป็น Social Media Executive นะครับอยู่ที่โรงแรมเซ็นทรา นะครับ
อ่าฮะอยู่จันทรา
ใช่ครับ
ขยับมาจากปาร์คในเลิศ
อ่าขยับมาจากโรงแรมดุสิตนะครับ
ดุสิต
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วเคยทำปาร์คในเลิศมาก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ่าฮะทำเรื่องของโรงแรมมาโดยตลอดเลย
ถูกต้องครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องชีวิตของคุณเบนซ์กันตอนนี้คุณบุ๊ก
ครับผม
พาแนนกับคุณเบนซ์ไปเดินก่อนนะคะชั้นนี้เป็น
อ่าครับเดี๋ยวเชิญ เชิญชมนะอันนี้เป็นศูนย์อาหารครับผมของเราครับมีก็มีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันที่นั่งแล้วก็มีร้านค้าอาหารเนี่ยให้เลือกกว่าร้อยรายการนะฮะ
ค่ะ ค่ะ กว่าร้อยรายการบอกว่าเป็น international มีสไตล์ไหนบ้างคะร้านอาหารตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ ก็วันนี้เนี่ยให้ตรงกลุ่มกับ target ที่เรามีเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นพวกอาหารแนวออกอ่าอาหรับ
อ่าฮะ
อินเดีย
อาหรับ
นะฮะอาหาร Arabic food
อือฮึ
อิหร่านพวกเนี้ยฮะก็จะค่อนข้างเป็น
อ่าฮะ
international มากๆ
คุณเบนซ์ล่ะคะคุณเบนซ์ชอบทานอะไรที่นี่เวลามาสิบสองครั้งแล้วเนี่ยค่ะ
ของผมนะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับตอนที่นี่จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวค่อนข้างเยอะมาก
มี อ่าฮะ
ก็เลือกไม่ถูกนะครับว่าจะทานร้านไหนดีแต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะชอบทานเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ร้านถ้าไม่ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
อ่าฮะเดี๋ยวไปดูร้านนู้นกันนะคะแล้วเคยได้ลองอาหารอาหรับอินเดียของที่นี่ไหมคะ
โอเค ครับ
อ๋อก็เคยแล้วนะครับ
อ่าคุณบุ๊กอะคะ
ก็มีครับมีบ้างมีบางรายการที่ที่ชอบอยู่ครับ
รสชาติแบบดั้งเดิมเลยไหมคะหรือว่าแบบมีการเป็นสไตล์
อืม ต้องเรียกว่า <laughs> ส่วนตัวแล้วไม่ไม่ค่อยถนัดอาหารพวกนี้แต่ก็มีได้ลองทานได้ลองชิมบ้างอย่างคาบับที่นี่ก็มี
อ่าฮะ
อ๋อมีคา
คาบับมีคา
คาบับใช่
ด้วย
บับด้วยอืมเดี๋ยวช่วงหน้าต้องกินเลยนะคะเนี่ยอ่ะนี่ตอนนี้ที่บอกว่ามีพันที่นั่งโอ้โหพันที่นั่งตอนนี้กว้างมากมาก
ใช่ครับ ครับ ครับก็
พื้นที่ชั้นนี้กี่ตารางเมตรคะ
ประมาณ สามพัน ตารางเมตรฮะ
สามพันตารางเมตร
ครับ
ไม่เคยรู้เลยนะเวลามาว่าโหมันแบบกว้างขนาดนี้
ใช่ครับมันใหญ่มากจริง
นะคะตอนนี้เองเราก็เดินไปเรื่อยๆไปดูร้านก่อนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชอบคือร้านไหนเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมานั่งทานข้าวกันจะได้กินของที่ชอบร้านไหนคะที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยว
ครับผม ครับ
ๆน่าจะเป็น
เฮ้ยราคาอาหารไม่แพงด้วยนะคะ
ใช่ครับไม่แพงครับเราก็เน้นให้ระดับคนที่ทำงานคือ ticket per head ที่นี่เราก็ค่อนข้างต่ำวางไว้ค่อนข้างต่ำนอกจากจะเป็นอาหารต่างชาติเนี่ยก็จะสูงขึ้นนิดนึงเพราะว่าวัตถุดิบเขาใช้ของที่ราคาสูง
อ่าฮะอย่างนี้ไงร้านแบบนี้ก็คือเป็นสไตล์อาหรับอินเดียดูคนขายสิ
ใช่ครับ
ดูคนขายคนขายยังแบบหน้าตาสไตล์ <laughs> อาหรับขนาดนี้
สไตล์อาหรับ
ใช่ฮะ
เรียกว่าถ้าได้มานี่คือเป็นรสชาติดั้งเดิม
แน่นอนครับแน่นอนครับ
แน่นอนนะคะ แต่อาหารไทยก็มีอย่างที่บอกมีก๋วยเตี๋ยวที่ชอบ นี่ก็เป็นข้าวหมกไก่โอ้โหแต่นอกจากโซนนี้เนี่ยจะมีเอ่อการให้มานั่งทานอาหารกันได้แล้วเป็น food center เนี่ยก็ยังมีของขายด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมีร้านค้า
ทำไมถึงเปิดร้านของขายตรงชั้นนี้ด้วยอะคะ
เพื่อคือเรามองเองว่าทั้งทั้งทั้งผู้ผู้บริโภคเองเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าจะมานั่งทานอาหารอย่างเดียวก็อาจจะรู้สึกไม่ไม่ไม่ได้เติมเต็มบางทีทานอาหารไปเห็นสินค้าไปก็อาจจะคิดว่าโอเคมีสินค้าที่น่าเลือกสรรครับ
อ่าฮะเดี๋ยวไปดูร้านขายของกันบ้าง แต่ขอสรุปตรงนี้นิดนึง เดินผ่านมานี่ไม่รู้ว่าอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
<laughs>
ทั้งคนนั่งทั้งคนขายนะคะคุณเบนซ์
ใช่ครับเราเหมือนมาต่างประเทศกันเลย
เหมือนมาต่างประเทศอ่ะแล้วก็ราคาตอนนี้เขาบอกว่าข้างนอกเนี่ย
ครับ
ราคาแพงมากสำหรับอาหารตามสั่ง สี่สิบ บาท สี่สิบห้า บาท ห้าสิบ บาทที่นี่ก็ราคาประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้า
ครับ
บาท
ใช่
นอกจากว่า
แอร์เย็นสบาย
เนาะ
ครับ
<laughs> ครับบริการเราเต็มที่ครับคือบริการเนี่ยเรามีคนคอยดูแลในเรื่องของการเก็บทำความสะอาดนะครับมีแม่บ้านคอยดูแลครับผม
อ่าฮะอนาคตถ้าของเขาราคาขึ้นแบบนี้แล้วผู้ประกอบการมาขอขึ้นราคาเราต้องคุยกันไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเราก็เองก็มีคุยกันในกลุ่มของผู้ประกอบการว่าในเรื่องของการขอคงราคา
อืม
ก็มีคุยกันหลายครั้งแล้วเราก็ผ่านวิกฤตมาหลายช่วง
นะคะคุณเบนว่าไหวไหมคะสำหรับราคาแบบนี้
<laughs> ครับ
ก็ไหวนะครับ
อือฮะชอบทานเป็นพิเศษเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาทานกัน ตอนนี้ขออนุญาตเป็นสไตล์ของผู้หญิงบ้างขอเดินไปดูโซนช้อปปิ้งได้ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าได้เลยครับ
อืมครับผม
ขออนุญาตเลยนะคะ
ครับ
ชั้นสามก่อนก็แล้วกันร้านแรกที่จะเดินไปหาเป็นร้านหมวกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ่า ครับ
ชั้นสามเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นร้านหมวก ตอนนี้ทุกคนใส่หมวกกัน โอ้โห แต่ละคนเลือกไม่รู้เหมาะหรือเปล่านะ แต่ว่านั้นว่าโหแต่ละคนเหมาะ เหมาะกับชุด อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้
ครับ
ตอนนี้เพิ่มแขกอีกหนึ่งท่านนะคะ
<laughs>
ต้องถามนิดนึงผู้ประกอบการร้านค่ะ ถามราคาหน่อย สมมุติว่าซื้อข้างนอก อ่ะ คุณเบนซ์ก่อน คิดว่าซื้อข้างนอกเนี่ย
ครับผม
อย่างหมวกใบหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นปัจจุบันผมว่าน่าจะอยู่ที่ราคาหกร้อยนะครับ
หกร้อยประมาณนี้
ใช่ครับ
อ่ะฮะ คุณบุ๊กอ่ะ
อืมเท่าที่เคยเจอข้างนอกที่เขารับจากที่ไปขายนั่นก็อยู่ประมาณสามสี่ร้อยบาทต่อใบ
อืม นะคะ เดี๋ยวมาถามราคาจริงที่นี่กันค่ะ ขอเป็นราคาส่งก่อน
ราคาส่งก็จะเริ่มต้นที่ถูกที่สุดเลยนะคะยี่สิบบาท
โอ้โห
ฮะ
ยี่สิบบาทก็คือใบลานเป็นสารธรรมชาติธรรมดา
ถูกมาก
อือ
ใช
ยี่สิบ่บาท
ใช่
แล้วถ้าเป็นหมวกที่นางใส่อยู่แล้วก็แขก
อันนี้ถ้าราคาส่งก็ร้อยห้าบาทหนึ่งร้อยแล้วก็ร้อยเดียว
อ๋อหนึ่งร้อยเอง
ใช่
เฮ้ยคุณผู้ชม
ราคาส่งโหลหนึ่ง
ถูกมากอะครับผม
ถูกมากอ่ะ
ค่ะแต่ถ้าราคาปลีกก็คือซื้อใบเดียวก็จะตกอยู่ที่ประมาณใบละสองร้อยห้าสิบอะค่ะ
ราคาถูก ก็ยังถูกกว่าข้างนอก
ใช่ครับยังถูกกว่า
ครับ
อยู่ดีนะคะ
ข้างนอกนะครับ
อันนี้เราเป็นการวางเลยใช่ไหมคะว่าที่นี่จะต้องราคาถูก
เราเน้นเป็นเรื่องของการค้าส่ง ครับ
อ๋อ position ของนี่คือต้องราคาถูกแล้วคุณภาพดี
ครับผม ครับผม
คือดูไม่รู้หรอกว่า ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทอะแล้วมีแบบยี่สิบบาทด้วย
ใช
อ่ะให้โอกาสประชาสัมพันธ์ค่ะอุตส่าห์มาร่วมรายการด้วย
่
มีสาขาอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็มีแพลทินัม
อือหือ
เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสหนึ่งจะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะเฟสสองอยู่ชั้นสี่
อือหือ อือหือ อือหือ
ชั้นสองนี้ก็มีนะคะของ INDRA แต่ว่าเป็นร้านหมวกเด็กแล้วก็ร้านเฉพาะขายของหนาวอย่างเดียวแล้วก็ตรงข้ามกับใบหยกก็มีแล้วก็เป็นสต็อกอยู่ตรงตลาดชัยมงคลนะคะ
อือหือ อ๋อ อ่าฮะถ้างั้นถามอีกนิดนึงค่ะ ระหว่างเอ่อแพลตินัมกับที่นี่เนี่ยกลุ่มลูกค้าหรือว่าราคาต่างๆอะไรมันเหมือนกันไหมอะคะ
เหมือนกันค่ะทุกร้านทุกทุกสาขาราคาเท่ากันหมดเลย
เหมือนกันแล้วคนที่มาซื้อของที่นี่กับซื้อของที่แพลตินัมเนี่ยเขาเป็นสไตล์เดียวกันไหมคะ
สไตล์เดียวกันค่ะก็คือลูกค้าถ้าสะดวกมาซื้อที่นี่เขาก็จะมาซื้อที่นี่อะค่ะ
อือฮะ อ่าฮะก็เรียกว่าเป็นที่บอกว่าถึงความต่างมีแต่ว่าแฟชั่นที่นี่
ก็ยังมีด้วย
ก็มีเหมือนกันนะคะนี่เป็นโซนหนึ่งขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปร้านต่อไปเอ๊ะถ้าเป็นร้านที่เป็นชุดแสกเราทำไงดีคะเนี่ยเรา
ขอบคุณครับ
<laughs> จะไปกันต่อเลยค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นร้านอะไรคะ
ครับ ร้าน Green Cotton ครับ
อ่าฮะ
จะเป็นเสื้อผ้าที่ผลิตจากธรรมชาตินะครับก็เน้นในเรื่องของเป็นผ้าฝ้ายนะฮะ
อืม อือฮึ
ซึ่ง Product แบบนี้จะค่อนข้างตรงตรงกลุ่มกับต่างชาติมาก ต่างชาติจะชอบมาก
เขาจะชอบเรื่องของ Green Product
Green Product ใช่
นะคะคุณเบนซ์ชอบไหม
ครับผม
Green Product
ก็ค่อนข้างชอบนะครับผม
อ่าฮะตอนนี้คุณเบนซ์เองก็ทำงานอยู่ในโรงแรมต่างๆ เห็นไหมคะว่าเรื่องของเทรนด์ตอนนี้คนก็เริ่มชอบเรื่องของธรรมชาติมากขึ้น
ใช่ครับผมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องที่โรงแรมหลายๆที่เนี่ยเขาค่อนข้างเน้นกันพอสมควรเลย
อือฮึ อือฮะอย่างโรงแรมของตอนนี้ที่ดูอยู่โรงแรมอะไรนะคะ
เซ็นทรัลครับผม
เซ็นทราตอนนี้มีการเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างไหมคะ
ก็มีนะครับผมก็จะเช่นการประหยัดไฟนะครับผม
อือฮึ เรื่องของการประหยัดไฟ
ใช่ครับผม
จะต้องมีคือบังคับเลยว่าแบบพนักงานจะต้องดูแลเรื่องนี้
ใช่ครับเวลาพักนี่ก็ต้องปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์
อือฮะ
ใช่
อันนี้ทำเป็นระเบียบเลยตอนนี้
ใช่ครับผม
นะคะนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมคะเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมที่อยากจะใส่เพิ่มเติมลงไปในส่วนของโรงแรม
นอกจากนั้นนะก็เป็นการใช้ขวดน้ำอะนะครับผมคือขวดน้ำเนี่ย เขาจะใช้วิธีการเทใส่กา
ฮะ
ครับผม
ยังไงนะคะ
เขาจะเทใส่กา
อ๋อฮะ
ใช่ครับแล้วก็จะเทใส่แก้วเสิร์ฟแขกแทนที่จะเสิร์ฟเป็นขวด
อ๋อปกติจะเป็นขวดก็คือ
ใช่ครับผม
ดื่มไม่หมดแต่อันนี้คือเดินไปเลย
ใช่ดื่มไม่หมดใช่ครับผมก็จะเป็นการสิ้นเปลืองการใช้พลาสติก
นะคะอะ
ถ้าเราใช้ขวด
ถ้าแบบนี้ถ้าให้เลือกเสื้อหรือว่าสักตัวหนึ่งเกี่ยวกับร้านนี้ที่ดูรักษาธรรมชาติเนี่ยชอบสไตล์ไหนคะปกติแล้ว
ถ้าเป็นผมแล้วก็จะชอบสไตล์เนี้ยนะครับผม
จริงเหรอ
ใช่ จะค่อนข้างดูใส่สบายแล้วแล้วดีไซน์ก็ค่อนข้างจะทันสมัยด้วย
อยากให้คุณผู้ชมลองมาจับผ้ามากเลยเนาะแบบท่าทางนะคะ
ครับค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วใส่นี่น่าจะไม่ร้อนมากเท่าไหร่
ใช่ใช่ท่าทางจะไม่ร้อนด้วยคือเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆนะคะไหนแหมมีราคาแล้วคือบอกไหม
ใช่ครับ
อุ๊ยให้ทายราคาก่อน
ราคาอืมน่าจะสักประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
คุณผู้ชมถูกมากอ่ะนี่เป็นผ้าฝ้ายธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
ห้าสามร้อยห้าสิบบาท
ถูกมาก
เท่านั้นเอง
นะคะคุณเบนซ์ของที่นี่นี่คือเป็นลายตัว
ครับ
ถ้าซื้อส่ง
ถ้าซื้อส่งก็น่าจะราคาลดได้อีก
น่าจะลดได้อีกอ่ะโอ้โหที่นี่ต้องบอกเลยว่าคุณภาพกับราคานี่เริ่มเห็นชัดเจนแล้วเดี๋ยวคราวนี้ไปชั้นสองคุณผู้ชมอันนี้ต้องมีการซื้อจริงเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าแนนทนไม่ไหวหรอกกับการช้อปปิ้งเมื่อกี้เดินผ่านมาแบบเสื้อโค้ทสวยมากอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
ราคาก็น่าจะไม่แพงด้วย
ครับ
นะคะเดี๋ยวลงไปชั้นสองชั้นสองกี่ตารางเมตรคะ
หนึ่งหมื่นตารางเมตร
โอ้โหใหญ่กว่านี้อ่ะ
หนึ่งหมื่นตารางเมตร
ฟิตฟิตฟิตเตรียมโอเคค่ะช้อปปิ้งกันเลยค่ะ
<laughs> ครับ เชิญครับ
เราเริ่มจากร้านไหนดีเอ่ยมีร้านแนะนำไหมคะคุณบุ๊ค
ก็มีร้านนี้ครับจะเหมาะกับคุณเบนซ์นิด
คุณเบนซ์น่ะ ทิ้งไปอีกแล้ว <laughs> ไปช้อปปิ้งร้านนู้นอีกแล้ว อย่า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 สนใจเราขอเวลาไปช้อปปิ้งขอนิดนึงแล้วกันค่ะ ไปหาคุณเบนกันดีกว่าค่ะ ฮัลโหลคุณเบนทำอะไรอยู่เอ่ยหนีช้อปปิ้งตลอดเลย
ใจกับคุณสูตรครับผม
โอ้ยนี่ไหนสูตรไหนไหนดูหน่อย
เนื้อผ้าค่อนข้างเรียกว่านิ่มมากและสบายมาก
นะคะ
ครับ
อันนี้ถ้าเราไปสั่งตัดนี่ประมาณเท่าไหร่คุณเบน
สี่พันขึ้นครับผม
สี่พันขึ้นสูทผู้ชายที่แพงอย่างนี้เหรอคะ
อ่าอ่า ใช่ครับผมอ่าแต่ทายเลยครับว่าที่นี่เท่าไหร่
ให้นายทายโอ้ให้นายทายบ้างอืมเอาถูกๆแล้วกัน พันเจ็ด
อ่าไม่ใช่ครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เท่าไหร่คะ พันพันพันห้า
ไม่ใช่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ซึ่งถือว่า ใช่ครับซึ่งถือว่าถูกมาก
เดี๋ยวร้านต่อไปเราต้องแข่งกันทายอีก มันต้องถูกสักทีสินะ นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแบบนี้เลยไหนไหนคุณเบนลองทาบหน่อย
ๆใช่ครับ
โอเคเปล่า รอเลยอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองอ่ะ
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็ได้ทั้งหมด ถ้าไปสั่งตัดได้ โอ้โห
อืมประมาณสี่ตัว
สี่ตัว สี่ตัวหลายแบบด้วย
ใช่ครับสี่ตัวอะไรแบบ
อันนั้นได้แบบเดียว อันนี้เวลาเราเลือกผ้าของผู้ชายเขาเลือกไงคะดูดูความสวยงามดูเนื้อผ้าไหมหรือว่าถ้าชอบก็ซื้อเลยส่วนใหญ่
อืมส่วนใหญ่นะผมจะดูเรื่องเนื้อผ้ามากกว่าคือผมเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อออกง่าย
อืม อ่าฮะ
และผมชอบความที่เย็นสบายผมก็จะเลือกผ้าที่เนื้อค่อนข้างอ่อนบางและนุ่มนะครับผมและระบายความร้อนได้ดี
อืม อ่าฮะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้เราทิ้งคุณบุ๊กเอาไว้แล้วก็เราเมื่อกี้นานแอบไปช้อปปิ้งร้านผู้หญิงคุณเบนซ์มาร้านผู้ชายคืออดใจไม่ไหวอ่ะ
อ๋อครับคุณบุ๊กอยู่ไหนครับ
แต่เดี๋ยวไปเจอของเซลล์กันดีกว่า ไม่รู้คุณบุ๊กเดิน นำมาแล้วเราหันมาอาจจะไม่เจอเราแล้วก็ได้ <laughs> นะคะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวคุณบุ๊กรอนาน
ครับ โอเคครับ
สารภาพดีไหมคะคุณเบนซ์แล้วเราหนีไปช้อปปิ้งอีกแล้ว
นั่นสิครับ
แอบไปช้อปปิ้งนิดนึงอ่ะคุณบุ๊กไม่โกรธใช่ไหม จะไปดูกางเกงยีน
ดูกางเกงยีน Stock on sale
สัญ ใช่สัญญาว่าครั้งนี้จะไม่หายไปแล้ว
โอเคงั้นเชิญครับ
<laughs> นะคะโอเคค่ะไปค่ะ ไกลไหมอะคะ
อ๋อไม่ไกลครับ
อ๋อ มี อินดาซาวของโซนี่ด้วย
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็
โซนี่ติดต่อยังไงคะ
อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น dealer ใหญ่ของแบรนด์เลยนะฮะที่อยู่ร่วมกันกับเราจริงๆเนี่ยเขาจะทำศูนย์นี้เป็น Sony Center
ทำเป็น Sony Center
Product ในร้าน Product ในร้านทั้งหมดจะเป็นสินค้าของ Sony ทั้งหมดเลยทุก item ครับ
อ๋อ เหมือนกับอะไรนะ เหมือนของ Apple ก็จะมีของ Apple เอง
อ่าใช่
Sony ก็มีของ Sony เอง แล้วก็เลือกที่
ใช่
INDRA Square
ถูกต้องครับก็เป็น
ด้วย
dealer ที่ค้าขายร่วมกับเรามานานครับแล้วก็วันนี้เขาก็เปลี่ยนโฉมตัวเองปรับลุคใหม่
อ่าฮะ
นะครับ
เรา renovate เขาก็ renovate เหมือนกัน up look
ใช่ up look <laughs> ครับ
นะคะ อย่างที่เห็นเราเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้ผ่านหน้าโซนี่มานี่จะเห็นคำว่าเซลล์
ใช่ครับเยอะมาก
ครับ
คำว่าเซลล์คำว่าเซลล์ <laughs> ก็คือลดราคาอันนี้เป็น Stock on Sale ของที่นี่
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เข้าร่วมโครงการ Stock on Sale กับเรานะฮะ ก็เอาสินค้าที่คงค้างสต็อกที่หลังประสบภาวะ
อือฮึ
เข้ามาก็มาเซลล์กับเรา คือเราเองก็ช่วยลดต้นทุนในเรื่องของค่าเช่า ทางร้านค้าเองก็ลดต้นทุนในเรื่องของตัว
ค่ะ
Product แล้วก็ให้ทางผู้
อือฮึ
ผู้ค้ารายย่อยหรือผู้บริโภคเนี่ยได้จับจ่ายสินค้าที่ราคาถูกลง
ให้ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะคือเริ่มตั้งแต่ราคาขั้นต่ำเท่าไหร่
คือราคาขั้นต่ำของที่นี่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวละห้าสิบบาท ตัวละร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งจากราคาปกติเนี่ย
อือฮึ
หกเจ็ดร้อยบาท
ก็ลดราคามาเพราะว่าค่าที่เขาเสียน้อยลงเขาก็สามารถลดราคาได้
ลดราคาลงมา ใช่ ใช่ครับก็
อย่างที่บอก Stock on Sale คือของที่ค้างสต็อกอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับ
ช่วงปลายปีเนาะคุณเบนก็เขาขายของกันไม่ได้
ใช่
ใช่
เราก็ไม่มีกระจิตใจคนซื้อไม่อยากช้อปปิ้ง
ครับ
ถูกต้อง
ก็ห่วงบ้านกันอยู่
ครับ
ตอนนี้แหละเอาที่เหลือเนี่ยขายให้หมด
อ่า แล้วเดี๋ยวลองดูครับ สินค้าเขาลดราคาก็จริง แต่ว่าในเรื่องของ Product ไม่ได้เป็น Product ที่เสียเลยนะฮะ เป็นสินค้าที่ดีเนี่ยอยู่ใน
อือหือ
season ของช่วงการขายเนี่ย แต่มาลดราคา เดี๋ยวผมเชื่อว่าทั้งทางคุณแนนแล้วก็คุณเบนซ์น่าจะได้
อือหือ ต้องต้องคนตัวสองตัวแน่นอน
ได้ได้สินค้าถูกใจไปครับ
เริ่มเอ่อในส่วนของเวลาเราให้ระยะเวลานานไหมคะสำหรับ Stock on Sale ตัวนี้
เราเปิดแคมเปญนี้ตลอดเดือนมีนาคมครับ
ตลอดเดือนมีนาคมเราก็จะผู้ชมได้ดูเราเนี่ยช่วงปลายเดือนมีนาคม <clears throat> ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเลยไหมคะ
ถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเลยครับ
แปลว่าดูปุ๊บออกจากบ้านมาซื้อได้เลย
มาได้เลยทันที
นะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด เก้าโมงปิด สองทุ่มครับ
เก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะก็มาช็อปกันได้เดี๋ยวเราช็อปเป็นตัวอย่างก่อน
ครับ
<chuckles>
นะคะ ถามผู้ประกอบการหน่อยดีกว่าว่าเออพอมี Stock on Sale เนี่ยดีขึ้นไหมคะการค้าขาย
ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราดีกว่าเก็บไว้เฉย
อือฮึอันนี้เป็นสต็อกจากตอนไหนอะคะ
ๆ ตอนช่วงจะน้ำท่วมอะ เราก็สต๊อกก่อนที่จะมีน้ำท่วมเราก็เก็บสต๊อกเราไม่เคยมา มาเซลล์เลยอะ
อือฮึ
ที่ร้าน
ปกติแล้วเวลาเราขายของเนี่ยเราก็ต้องมีการสต็อกสินค้าในปริมาณมากๆถูกป่ะคะแล้วพอน้ำท่วมปุ๊บนี่
ใช่ใช่ ก็หยุด ช่วงน้ำท่วมเราไม่ได้ขายเลย
อือฮึแล้วเทรนด์ก็จะมีการขยับอยู่ใช่ไหมคะ
ครับใช่
แล้วพอตอนนี้เราก็ออกมาขาย
ใช่
ปกติขายราคาตัวละเท่าไหร่คะ
ปกติเราขายอยู่ หกร้อยเก้าสิบ ที่เราขาย
เป็นราคาปกติเลย
เออเป็นราคาปกติ
อือฮึแล้ววันนี้
วันนี้ก็มาเหลือ ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
ค่าที่เขาลดราคาให้จริงหรือเปล่าคะ
จริงๆครับ
ลดให้เป็นยังไงคะตอนนี้
ก็คือคิดในราคาพิเศษ
พิเศษแบบครึ่งต่อครึ่งเลยหรือว่าต่ำกว่าครึ่ง
ใช่ครับ ต่ำกว่าครึ่ง
ต่ำกว่าครึ่งอีกอ่ะ
ครับ
อ่าฮะแล้วก็เอาของที่มีอยู่เนี่ยออกมาขายแล้วบอกเลยว่าคุณภาพสินค้าไม่ใช่ว่าเป็นตำหนิ
อ่า ครับ ไม่ ๆ คือมีมั่งตำหนินิดๆหน่อยๆ
อือฮึ
มันอย่างที่ตำหนิเราก็ลดถูกลงไป
อ่าฮะแต่อย่างพวกนี้ราคาประมาณหลังละห้าสิบบาทตัวนี้ก็เป็น
อย่าง ครับ ผ้าเน็ตของดีๆเลยฮะเนี่ย
อ่าฮะถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
ก็ ฝากเชิญชวนเลยค่ะ
ฮะเชิญชวนให้มาช็อปกันเยอะๆนะครับที่ร้านแฮร์รี่โคโม อยู่โซน
นะคะ
เอ ของอินทราสแควร์ครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเป็นลูกค้าสองรายแรกก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
รายแรกด้วย
นะคะ คุณผู้ชมคะแนนช้อปปิ้งเสร็จก่อนคุณเบนยังไม่เสร็จเลยนะคะก็แนนได้มาเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองเป็นกระโปรงแบบน่ารักน่ารักใส่สบายๆกับเสื้อยืดนะคะตรงนี้ก็ ไม่รอคุณเบนดีกว่าเราแอบปิดเบรกก่อนเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณเบนก็ยังอยู่กับเรา
ครับ
สรุปนิดนึงค่ะในส่วนของการที่เรามี Stock on Sale มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้กับทางลูกค้าแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยอันนี้เป็นแนวคิดของทางบริษัทอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นแนวคิดของทางคณะกรรมการของเราเลยที่เรายึดถือในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็การช่วยเหลือสังคม จริงๆ เมื่อปีที่ผ่านมาที่มีน้ำท่วมภาคใต้
ค่ะ
เราก็จัดทำ charity แล้วก็เอาเงินร่วมไปบริจาคกับทางหน่วยงานภาครัฐนะครับภาคเอกชนเนี่ยมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อ คือต่อจากนี้ไปก็จะมีโครงการดีๆแบบนี้อยู่ตลอด
ใช่ครับ อย่างอย่างเช่นงานนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราจัด
นะคะ
INDRA Square Stock on Sale
อืม
นะครับ วัตถุประสงค์ก็คงคล้ายๆของเดิม คือช่วยเหลือจากผู้ประกอบการที่ประสบภาวะอุทกภัยนะครับ
ค่ะ อืม
มีปัญหาในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจชะลอตัว เราก็นำพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นการลดต้นทุนในเรื่องการดำเนินธุรกิจนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยทางอ้อมในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม นะคะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดปีนี้เราประสบผลสำเร็จ เราอาจจะทำทุกปี
นะคะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้หลายๆกิจการเองก็มักจะมีเรื่องของ ซี เอส อาร์ เข้ามาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆจริงๆเพราะว่า
ครับ
คนที่ได้ก็คือผู้บริโภคแล้วก็ประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ประกอบการนั่นเอง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะก็หวังว่าอนาคตหากมีโครงการอะไรอีกก็ขออนุญาตเข้ามาแนะนำให้กับคุณผู้ชมรายการดูเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะคะ
ยินดี ยินดีครับ
แต่ช่วงหน้าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้มาอยู่กับคุณบุ๊กแล้วก็คุณเบนซ์เป็นผู้บริหารที่อายุยังน้อยทำงานมาตั้งแต่อายุยังน้อย เรามานั่งพูดคุยกันดีกว่าว่าสมัยนี้ปกติแล้วเนี่ยเอ้ยคนที่เขาอายุน้อยเขาสามารถมีเทคนิคการบริหารมีแนวคิดได้ขนาดนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามานั่งคุยกันสามคนพร้อมทั้งไปลองทานอาหารด้านบนกันนั้นไม่ลืมนะ นะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคุณเบนซ์ก่อนแล้วนายขอตัวขออีกห้านาที
ยินดีครับ เดี๋ยวเรียนเชิญ
ไปช้อปปิ้งต่อก่อน
ครับ
พักสักครู่เจอกันค่ะ ไปนะคะคุณบุ๊กบ๊ายบาย <laughs>
ครับ <chuckles>
แม้คุณแนนกับคุณเบนนี่ช้อปปิ้งกันสนุกเลยนะครับ ต้องบอกครับว่าใครไม่มาน่าเสียดายจริงๆ เพราะของที่นี่เขาทั้งถูกทั้งดี ยิ่งตอนนี้มีโครงการ INDRA Stock on Sale ลดราคาต่ำกว่าราคาค้าส่งอีกนะครับ